มาแล้วจ้า ขอเสียงคนที่รอดูสูตรนี้หน่อย ได้ฤกษ์ทำสักทีนะคะ ก่อนหน้านี้ไปทำ research มานะคะ ว่าสูตรนี้มันทำได้จริงหรือเปล่า อุปกรณ์ที่เกดใช้นะคะ ก็คือแป้งข้าวโพดค่ะ กับครีมนวดเท่านั้นเอง เรามาดูไปพร้อมกันค่ะว่าฝรั่งจะแกล้งเราอีกหรือเปล่า มีประเด็นถกเถียงกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นใช้แป้งมันค่ะ ใช้แป้งข้าวโพดค่ะ ใช้แป้งสาลีค่ะ ไม่ต้องถกเถียงกันนะคะ วันนี้เกดใช้แป้งข้าวโพดค่ะ มาดูกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่า เพราะจากที่ดูไปนะคะ ก็ดูเป็นรูปเป็นร่างอยู่นะ และภาวนาว่าให้สำเร็จค่ะ ตอนนี้เราใส่สีลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นวดไปเรื่อยๆจ้า พอนวดไปเรื่อยๆ เฮ้ย เนื้อมันเข้ากัน เหมือนในคลิปเลย นี่พยายามใช้สีที่แบบใกล้เคียงกับในคลิปที่สุดนะ เป็นแบบ copy show อย่างที่บอก เล็บน่าเกลียดมากค่ะ บอกไว้ก่อนเลย พอดีถอดเล็บออกแล้วไม่ได้แต่งหน้าเล็บ อ่ะ เดี๋ยวไปทำใหม่ เนื้อออกมาก็คือดีมาก ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นดินญี่ปุ่นนะ จะเป็น feeling นั้นเลย คือแบบเล่นดินญี่ปุ่น ใครมีของตามนี้ทำสไลม์ได้จ้ะ แท็กกันมาเก่ง แท็กอีกชอบ